สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับ ที่เพื่อนๆได้ขอมานะครับ ก็คือสูตรดับบนนะครับ มีดับหลักร้อย ดับหลักสิบและดับหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เอาไปวิธีกัน เอาไปตัดดูนะครับ เป็นยังไงนะครับ ลองใช้ดูนะ ส่วนตัวแอดก็ใช้ไหมแอดก็ใช้นะครับ เพราะเป็นสูตรของแอดเองแอดคำนวณเองนะครับเนาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการคำนวณของสูตรแต่ละสูตร ตั้งแต่ดับหลักร้อย ดับหลักสิบและดับหลักหน่วย และนะครับ ดับ บนสองที่ 2 ตัว 3 ตัวนะครับเนาะก็ไปทำดูนะครับ เพื่อนๆก็ไปทำย้อนหลังดูสถิติด้วยนะครับ เข้าดีหรือไม่ยังไงก็เอาไปทำดูนะครับนะก่อนอื่นนะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะเป็นเพื่อนกันนะครับ ติดตามนะครับอยากเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ไปที่ไลน์นะครับ เพื่อนไลน์เพื่อนทางไลน์นะครับพิมพ์ S นำหน้าแล้วก็ HG59 นะครับ ไปดูชุดสรุปกันได้ที่นี่นะครับ @HG59 นะครับก็เข้าไปติดตามกันดูดูชุดสรุปได้นะครับฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะ และนะครับไปดูคำเตือนกันนะครับคำเตือนนะครับเพื่อนๆนะคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางแบ่งปันข้อมูลแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับเนาะสูตรนี้นะครับเป็นสูตรดับหลักร้อยนะแอดจะเปิดสูตรแรกก็คือดับหลักร้อยนะเพื่อนๆก็จดเอานะครับเนาะนะครับ วิธีทำก็คือ 10 ล่างบวก 7 หลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับเนาะก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมานะครับนะมาดูนะครับ ก็ในแถวเนี้ยสูตรแรกนะครับเลือกสูตร2เนี่ยมี 8 และ2ผลลัพธ์ออก 9 นะครับ ก็ผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ ก็ได้ 2 และ 8 ผลลัพธ์ออก หลักร้อยก็ได้ที่เลข 6 นะครับ ก็ผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับก็ได้ 7 และ2ผลลัพธ์ออก 0 หลักร้อยของเราก็เป็นที่ 012 เนาะก็เข้าก็ผ่านนะครับ 7 และ 0 นะครับ ผลลัพธ์ออก 196 หลักร้อยคือเลข 1 นะครับ ก็ผ่านนะครับเนาะนะครับอ่ะก็ไล่ได้ดูกันนี่นะครับ7บวก2 7 และ 2 นะครับ หลักร้อยเป็นเลข 8 เนาะอันนี้เป็นหลักร้อยเลยครับนะครับ ตามจริงแอดนะครับ ผมเนี่ยก็ว่าจะไม่ลงนะครับ จะไม่ลงสูตรเลขดับให้นะ แต่เห็นเพื่อนๆขอกันมาเยอะ ผมก็จะทำให้ดูเอามาให้ชม เพราะว่าถ้าผมแบ่งสูตรที่เอามาแบ่งปันข้อมูลเพื่อนเนี่ยนะครับแอดจะใช้ปากกาเมจิกใหญ่นะครับ ในการเขียนจะได้เห็นชัดๆแต่เนี่ยมันแอดทำเป็นสมุดเล่มนี้แอดจะใช้สำหรับตัวเองส่วนตัวซะมากกว่านะครับ ตัดตัดตัดก็บรรเลงเลยนะครับไม่มีอะไรเนาะเอามาดูนะครับงวดต่อมาก็หลักร้อยก่อนเนาะก็ได้0 1 0 2ก็เป็น6และ6นะครับได้ 6 ตัวเดียวนะเลขร้อยก็คือหลักร้อยก็คือเลข4นะครับเนาะก็ผ่านนะครับนะงวดต่อมานะครับได้3และ8นะครับผลหลักร้อยของเราก็คือเลข4นะก็ผ่านไม่มีนะครับงวดต่อมาครับได้2และ8นะครับหลักร้อยก็คือเลข5นะไม่มีเลข5ก็ผ่านนะครับงวดต่อมานะครับก็ได้เลข8และเลข0นะครับหลักร้อยก็คือเลข5นะก็ผ่านนะครับ งวดต่อมานะครับ หลักร้อยสูตร1และสูตร2ได้1และ0นะครับ หลักร้อยของเราผลรางวัลที่ออกก็คือเลข3ไม่มีนะครับ เลข3นะก็ผ่านนะครับ5และ6นะครับ หลักร้อยเป็นเลข7นะเฉียดไปนะ ก็ไม่มีเลข7ในเลขดับนะครับ ก็ผ่านเนาะงวดนี้นะครับไปดูนะครับ10ล่างบวก10ล่างนะ10ล่างบวก7นะครับ7บวก7ก็จะเป็น4นะครับ หลักร้อยเนาะก็จะเป็น7เช่นกัน7บวก7ก็จะเป็น4ดังนั้นในงวดนี้ของวันที่16ก็คือเลข4นะครับ ที่ดับก็คือเลข4นะครับ4ไม่มาในหลักร้อยนะครับเนาะ นะครับ4ไม่มาในหลักร้อยนะ งวดนี้ก็คือมันได้ตัวเดียวนะครับสูตร1และสูตร2มันได้เลข4นะครับ1ตุลานะ ครับ นะ สูตรนี้เป็นสูตรดับเนี่ยเอสจะไม่ค่อยลงครับเป็นใช้ส่วนตัวนะครับนะเด่นของใครก็เด่นไปนะครับ ตำราของเอสก็คือตำราของเอสนะครับเอสไม่ค่อยจะ เอาเลขดับของสำนักอื่นมาผสมของตัวเองนะครับเนาะ ดับก็ดับนะครับ ดับไม่อยู่ก็ผิดพลาดเองแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะและทีนี้ก็ไปดูสูตรดับหลักหน่วยบนนะครับนะครับ สูตรแต่ละสูตรที่เอสลงตรงเนี้ยเดินดีทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ เดินดีทั้งหมดนะ อันนี้คือเด่น10หน่วยบนนะครับ เลขที่ชนนะชนมากชนน้อยเนาะงวดนี้มี4กับ5เอส ถ้าใครดูตรงคลิปตรงนี้นะครับแอดให้ดูเลยนะ นี่แอดมีปัญหานิดหนึ่งลงอะไรไม่ได้ตอนนี้นะครับ นี่ ส่วนตัวแอดเลยนะครับแอดลงชุดนี้แอดเลือกใช้ชุดนี้นะ จาก4ตัวเนี่ยแอดจะมาคัดให้เหลืออยู่1ตัว2ตัว3ตัวตัดด้วยแต้มนะครับเนาะรอดูนะครับใครดูตรงนี้ก็รู้กันไปก็เห็นนะครับเนาะ นะครับเห็นกันแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่หลงเข้ามารับชมก็ดูให้จบนะครับ จะได้เห็นตรงนี้นะครับเนาะ และมาดูหลักดับ10บนของเรานะครับเนาะผ่านนะ ดับ10บนสูตรนี้นะครับ สามารถดับได้หลักหน่วยพร้อมนะครับ หลักหน่วยบนนะ ถ้าสีเขียวเนี่ยก็คือดับในหลัก10นะครับ แต่ถ้าสีส้มเนี่ยก็คือดับหลักหน่วยนะ จำแนกนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณดูครับ สูตรก็เป็น10ล่างบวก3นะครับ สูตรที่2ก็เป็นหน่วยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่นะเราลองเอาไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับเนาะงวดนี้นะครับได้0และ4ไม่มีในหลัก10บนนะครับนะ แอดจะไม่ใช้ปากกาเขียนในบัญชีและวงกลมนะเพราะมันจะลบออกยากแอดจะใช้ดินสอนะครับเนาะ ก็ FC ถามมาแอดก็จะมาลงให้ชมนะงวดนี้ได้0และ4นะเพื่อนๆก็ลองคิดดูเอา นะครับหลักดับหลัก10 0 1ได้3และ8พอเราออก196อ่ะเลขหลัก10คือเลข9นะครับเอาอยู่นะ ทั้งหมดเนี่ยอย่างละ50งวด20งวดนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนผมนี่ใช้ส่วนตัวเลยนะครับเพื่อนๆขอก็แบ่งปันนะครับ ทีนี้นะครับ ดับในหลักหน่วยนะครับ อันนี้ดับเฉพาะในหลักหน่วยนะครับนะ ทีนี้นะครับ สูตรก็จะมี10ล่างบวก0นะครับ หลักหน่วยล่างบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับ มาบวกกันนะ ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ เดินดีเช่นกันนะ ดับในงวดนี้ของ1ตุลาคมนะครับนะ 1 ตุลาคมนะครับ 65 นะครับ ก็คือเลข 7 นะ ได้เลข 7 นะครับ ดับนะ ไม่มีเลข 7 ในหลักหน่วยบนนะ ส่วนนะครับ นี่ สูตรทุกสูตรอยู่ตรงนี้หมดครับ อันนี้เดินดีกี่งวดเนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 16 16 งวดติดนะครับ ดับ มันไม่ใช่ดับนะ มันเป็นสูตรคัดหน่วยบนนะ สองตัว เอาไปจับเทียบชนครับ มีเด่น 3 และ 4 นะครับ 4 เนี่ยมันดับในที่เลข 10 บนหน่วยบนนะ ก็จะเหลือแค่เลข 3 ตัวเดียวนะ และทีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่น 2 ตัวบนที่ 10 หน่วยนะครับ ถ้าจับไปแล้วเนี่ย แอดเอามาจากไหน 5 เนี่ย ก็จะจับเป็น 58 59 51 52 ก็คือชุดนี้แหละนะครับ นะ ชุดเนี้ยที่แอดได้คือชุดเนี้ยมันอยู่ในใจของแอดตลอดเลยนะครับเนี่ย เดินดีมากสูตรนี้นะครับ แอดใช้จริงๆนะ สูตรเนี้ยแอดใช้จริงๆนะครับนะ ใช้ส่วนตัวเลยนะครับ แอดไม่ค่อยจะลงแบ่งปันให้ชมหรอกนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันตรงนี้แหละนะ ที่สีส้มเนี่ย ที่เลข 1 ตัว 2 ตัวเนี่ย คือเลขมันชนกันแล้วมันมานะครับ มันมาในหลักหน่วยนะ บางทีก็มาในหลักสิบ หลักสิบจะน้อยกว่าหลักหน่วยนะครับ ส่วนสูตรไหนที่มันไม่ชนนะครับ ก็จะจับคู่ได้เลย มีทั้งหมดกี่งวด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดนะครับ ที่ชนแล้ว ไม่มีตัวชนนะครับ ไม่มีตัวชนแล้วจับคู่เล่นได้เลยเนี่ย ก็ถูกต้องของเขานะครับเนาะ ถูกต้องของเขาเลยนะครับเนาะ นะ และทีนี้ในสูตรหลักสิบบนสูตรนี้ก็เดินดีมาไม่ต่ำกว่า 20 งวดเช่นกันนะครับ หลักสิบในงวดนี้นะคือ 10 บนสองสูตร แอดไม่จับลง แอดจะไม่ลงให้นะ แต่แอดจะไปใช้อะไรครับ ใช้ตัดนะครับ นะ ในสูตรเก่าคลิปเก่าที่แอดมีตัวเลขเนี่ย ก็เกิดจากตรงนี้แหละ แอดตัดผิดบ้าง ตัดคู่ผิดบ้างแค่นั้นเองนะครับ อย่างงวดนี้นะ ที่แอดให้เลข 1 ตัวเดียวก็คือวิ่งเลข 10 บนตัวเดียว เราได้เลข 1 ก็เห็นคือตัวชนอยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นตัวชนอยู่แล้วก็คือเลข 1 คือตัวชนนะครับนะ มันคือตัวชนเลข 1 นะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆใกล้วันจะออก เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ดูอีกทีนะ และทีนี้นะครับนะ ดับบนเลยนะครับที่ 110 หน่วยนะครับนะ ดับบนเลยคือ 110 หน่วย 3 ตัวนะครับ วิธีทำครับก็ใช้ตัวของมันผลรางวัลที่ออกนี่แหละครับ มาบวกตัวมันเองนะ หลักร้อยก็เป็น 5 5 ก็บวก 5 นะครับ หลักสิบเป็นเลข 8 ก็เอา 8 บวก 8 นะครับ หน่วยบน 3 ก็คือเลข 3 นะ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ 066 เลขที่ออกคือ 322 นะครับ 332 เนี่ยก็ถูกนะครับนะ ก็ดับอยู่นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่าดับมากดับน้อยก็เอาไปคำนวณดูนะครับ เอาไปคำนวณดูก่อนก็แล้วกันนะ ถูกใจท่านก็ค่อยใช้มัน ไม่ถูกใจท่านคิดว่ามัน ไม่สมควรที่จะใช้มันก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ท่านนะ ส่วนตัวแอดเองคิดเองทำเองแอดก็ใช้เองนะงวดต่อมาเช่นกันนะครับผลมันออก 332 เนาะก็เอา 332 มาบวกด้วยตัวหลักประจำหลักของมันก็จะเป็น 664 ผลลัพธ์ออก703นะครับมันก็ผ่านมันไม่มีเลข 6 ไม่มีเลข 6 ไม่มีเลข 4 ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นในงวดนี้นะครับดับบนก็คือ 406 เห็นไหม4ไม่มีแล้วนะครับ 406 นะทีนี้แอดก็จะมารวบรวมดับนะครับ ดับบนเลยก็คือ 406 นะครับดับบนนะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับดับบนนะครับ นะผลสรุปมาว่านะครับต้องตัดออกนะเลขดับในตัวนี้นะดับบนนะครับ และทีนี้นะครับ ก็จะเป็นดับหลักร้อยนะครับหลักร้อยของเราได้เลขอะไร แอดขอย้อนกลับไปดูอีกทีนะ ได้เลข4นะเห็นไหมดับหลักร้อยก็เป็นเลข4นะครับร้อยนะครับ ก็เป็น4นะ ดับบนนะครับเดี๋ยวแอดขออนุญาตซูมกล้องให้เพื่อนๆได้ดูกัน ชัดๆนี่เห็นไหมดับบนก็มีเลข4แล้วคือดับ110หน่วยนะครับดับบนคือ100นะครับ110หน่วยนะครับ ดับร้อยก็เป็นเลข4อยู่แล้วเนาะสองสูตรนะยกมาตัวเดียวนะและทีนี้ไปดูดับหลัก10บนนะครับ ดับหลัก10บนนะครับก็ได้0และ4อีกแล้วนะเห็นไหม นะครับ10บนนะครับ0และ4เนี่ย4ก็มาอีกแล้วดับบนอยู่แล้วนะ เพิ่มจำนวนไปนะ ดับปักหลักเลยนะครับสูตรนี้ดับหลักหน่วยก็ได้ที่เลข7นะครับ ตัวเดียวนะหน่วยนะครับ นะ นี่นะครับใครมีเลขนี้นะครับ ที่เลขดับในชุดนี้นะครับ เพื่อนๆตัดทิ้งได้เลยนะ เลข0ดับตั้งแต่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลข6ดับตั้งแต่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลข4ดับตั้งแต่110หน่วยนะครับนะนี่เห็นไหมนี่4 4 4เลยนะครับเลข0ดับที่หลักสิบนะครับแต่ โอกาสของที่จะมาในหลักหน่วยก็มาไม่ได้เพราะดับนะครับเลข7ก็ดับที่หลักหน่วยแต่โอกาสที่จะมาในหลักร้อยและหลักสิบก็มาได้นะครับเลขดับนะครับถ้ามันชนเด่นของใครท่านก็เรียกไว้ไม่ต้องตัดดับเหมือนกับผมนะครับเพราะว่าการลงทุนคือเงินของท่านไม่ใช่เงินของผมนะผมอธิบายตรงนี้นะครับนะอ้าว ยังไงก็ฝากพิจารณากับสำหรับสูตรดับสูตรนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบท่านก็แค่ผ่านนะครับ การคำนวณมันมีเข้ามีหลุดก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับนะก่อนจากการแอดก็ขอฝากช่องอีกหนึ่งครั้งนะครับช่อง เลขเด็ดแอดต่อ Channel ครับฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านที่หลงเข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ